น้องๆหน่อยค่ะ อาจารย์ศิลปินอาจารย์เชนวริศกระดามาค่ะเสียงปรบมือกำลังใจค่ะ
เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องภูไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง เมื่อมองนกโผบิน แววทานรินไหลหลัง ป่าลังดังสถานใจ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฟังวิญญาณนานไป ตื่นเถิดนายนกกามันบ้าแผ่นดินกว้างขวางทั้งคนละมือละไม้ รอยยิ้มของเมียฉันลงหรือไทยซับเหงื่อหัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าเขียวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้กล้าใจไหนเล่าเขากล้าโลกีเขาอาเวทีหาที่ใครเดินมัน โลกจะขอ น้ำตายามเศร้าแต่ใจว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นแหละป่ ลั่นความจริง
โอ้โหเป็นไงบ้างคะชุดนี้นะคะก็น้องๆก็ไม่ได้มีโอกาสซ้อมกันเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อธรรมศาสตร์นะคะเรายินดีนำเสนอเป็นชุดพิเศษให้เราซ้อมกันแค่2 อาทิตย์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนูเน่งดุ๊กกิ๊ก หนูแหม่มแอนแอน หนู ไก่ใจดีหนูเมเหมยบัว หนูไพลิน แสงเสียงใส หนูปองตั้งใจ หนูซาซี่แสนดีหนู หงฟ้าสารคามหนูลักกี้ติงนางและหนูพุ่มระยะค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะเราขอนำเสนอเป็นของขวัญเป็นเซอร์ไพรส์